สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยนอกจากขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเซนเดียวกันเนาะจ้ากลับมาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้ามื้อนี้วันศุกร์จ้าวันที่12เดือน7จ้าเดือนกรกฎาคม2567จ้าสำหรับผลลาวพัฒนาของวันพุธที่ผ่านมาจ้าเอาแนวทางของเฮาให้ตัวใดไปได้กะมาเบิ่งผลสรุปย้อนหลังกันก่อนเนาะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจ้า วันที่10สำหรับวันที่10วันพุธลาวพัฒนาให้ไปที่เด่น1กับ3วิ่งลูดจ้า สำหรับผลจะ6ตัวคือ90 90 18สำหรับหลัง6ตัวคือ90ผ่านไปของเฮาสุดกันมี80เข้ามา90เนาะสำหรับหลัง6ตัวจะผ่านไปสำหรับ2ตัวหลังทั่วไปจะสุด4ตัวคือ90อีกโอ้โห90 90หน้า90หลังกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะ90กับ สำหรับ2ตัวล่างนี่พลาดไปนอกจากของเฮามี80จะสุดกันมา90แต้มเดียวโอ้โหเนาะ สำหรับ3ตัวบนจ้า018 2ตัวบนคือ18 18จับคู่เข้าไปที่ชุดกัน81แต่ว่าเน้นพิษตัวจะมาเน้นให้89มา81 18เนาะสำหรับบนจ้าสำหรับชุดเด่นของเฮาเขาเด่น1วิรุธ1จ้าโอ้โห เด่น1วิ่งรูด1มาจับคู่เขาอยู่ในชุดกัน81มาได้ทุกทาง สำหรับชุด3ตัวพลาดไปจะโอ้โหเอ็ดไว้ให้815 138อ่ะถือว่าใกล้เคียงอยู่นิดเดียว สุด3ตัวพลาดไปเนาะสำหรับผลสรุปลาวพัฒนาของวันที่10ตามนี้เลยจ้ามาทางจอทางรูดจะสายวิ่งสายรูดน้ำหนึ่งไปวิ่งไปรูดได้ตรงๆบน18สายจอได้81ตามนี้จ้า สำหรับวันที่12วันศุกร์มื้อนี้มาลุ้นกันต่อจ้าก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจ๊ะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง FC ที่เขามารับชมใหม่ๆจ้าถ้ายังบ่ทันได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้รอจะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทาง ต่อไปจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าบ่สิเป็นฮานอย หุ้นนิเคอิหุ้นจีน หุ้นดาวโจนส์สำหรับดาวโจนส์ช่วงนี้ถือว่าปังเราจะมาได้แบบต่อเนื่องจากดาวโจนส์รอบปกติจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยก็ใกล้เข้ามาแล้วนะจ๊ะมื้อนี้วันที่12แล้วเนาะสำหรับรัฐบาลไทยอดใจรออีกสัก แป๊บหนึ่งเราจะเดี๋ยวลงให้จ้ะ สำหรับ ลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้ให้ไปที่เด่น2กับ7วิ่งรูดจ้ะ สำหรับสุดเด่นไส้วิ่งไส้รูดมักตัวใดชอบตัวใดกันนำไปวิ่งไปรูดได้จ้ะเด่นวิ่งรูดอยู่2ตัว2กับ7จับคู่2มี23 24 25 26 27สำหรับ27นี่คือคู่เด่นเลยนะจ๊ะ ตัวเดียวกัน สำหรับเด่น7จะจับคู่ไปที่78 79 70 71ตามด้วย73สำหรับตัวกันจ้ะอย่าลืมดูชุดกันด้วย ชุดกันแอดจอยจับให้4คู่จะเป็นเลขเด่นของแอดจอยอีกตัวคือกันจะแต่ว่าเวลาลงแนวทางแอดจอยให้แค่ชุดเด่นให้เด่นวิ่งรูดไปแค่2ตัวเนาะอีกตัวหนึ่งก็คือไว้ให้อยู่ในชุดกันจ้ะตามนี้เลย46ตามด้วย47นะสำหรับ4774อยู่ชุดกันจะตัวเดียวกันมักตัวใดชอบตัวใดถ้านำไปเป็นแนวทางก็อย่าลืมกลับด้วยเนาะจ้ะทุกๆแนวทางเลยเราจะที่แอดจอยให้ไปจ้ะสำหรับ3ตัวจ้ะ2 4 7 8 7 1 7 0 2 5 2 3สำหรับตัวเน้นจ้า3ตัววันนี้ขอเน้นไปที่871 523สำหรับตัวกันจะเน้นไปที่46เด่น7วิ่งรูด7ขอเน้นไปที่79 71 25 ตามด้วย 26 จ้ะสำหรับตัวที่แอดจอยเน้นจ้ะ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันศุกร์มื้อนี้แนวทางของเฮาคือตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้จดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะเบิ่งไว้เป็นแนวทางจ้ะแนวทางกะมีเข้ามีหลุดเนาะจะผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า